ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเชื่อว่าปัญหาหนึ่งของคนที่อยู่กับครัวคุณพ่อครัวคุณแม่บ้านทั้งหลายก็คือเรื่องของมีดใช่ไหมครับเดือนหนึ่งอาจจะหมดมีดไปหลายเล่มเพราะว่าลับเท่าไหร่ก็ลับไม่คมวันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นจะหมดไปครับมีนวัตกรรมที่จะมาช่วยทำให้การลับมีดไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Amazing Cut หรือว่าที่ลับมีดมหัศจรรย์ครับผมจะสาธิตให้ดูว่าเจ้ามีดนี้เนี่ยนะฮะที่หลายคนอาจจะโยนมันทิ้งไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่คมหั่นเท่าไหร่มันก็ไม่อย่างเงี้ยครับมันออกมามันก็ไม่สวยมันก็ยุ่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจะหั่นมะเขือนะฮะถ้ามีดไม่คมจริงมันก็จะออกมาไม่สวยงามเนี่ยนะครับไม่คมปัญหาต่างๆเหล่านี้ลืมไปได้เลยครับเพียงแค่คุณใช้เจ้านี่ครับ Amazing Cut นำเจ้ามีดเนี่ยนะครับสอดเข้าไปที่วัสดุที่จะเป็นเหล็กกล้าแล้วก็รูดเจ้ามีดเนี่ยนะครับ ไปทางลูกศรที่มีชี้บอกอยู่ทางด้านล่างนี้มาดูความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับ Amazing Cut เพียงคุณวางมีดลงไปเบาๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือความเรียบของเจ้าขนมปังที่ถูก ผ่านกระบวนการจากเจ้า Amazing Cut ครับเราเสนอขายสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรงเพราะเราคืออันอามีนครับเพียงท่านผู้ชมโทรมาในขณะนี้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วนอันอามีน ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เราขายเพียงในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดหรอกครับเราขายเพียงในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาเพียงสิบสายแรกนะครับเรามีกระเป๋าลดโลกร้อนจากรายการเมนูสดะส่งมอบให้กับท่านผู้ชมพร้อมกับเจ้า Amazing Cut นี้ทันทีทั่วประเทศนะครับรีบโทรมาครับของมีจำนวนจำกัดผมเชื่อเหลือเกินครับว่า เจ้าเครื่อง Amazing Cut นี้จะทำให้ปัญหาเรื่องความขี้เถ้อหรือว่ามีดที่ไม่คมของท่านผู้ชมนั้นหมดไปวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับอันอามีนสินค้าคุณภาพจริงใจซื่อตรง